เข้ามาครบหมดยังอ่ะไอตีไปไหนอ่ะ ไอตีมารับ
ไอตีอยู่ไหน
เอ้ยใครมีรถสี่ไหมกูคันหนึ่งบ้างปะเอาให้ตีหน่อยดิ
จานพิงขอรถหน่อยครับจานพิง
ได้ครับได้
เอาให้ตี
จานมีรถขับปะ
ไม่เอาติดอยู่เลย
เลข282
เอาให้ผมดีกว่าพี่ตีมา
ไอเซิร์ฟไปไหนเออไอเซิร์ฟหายเลยอ่ะ
ตอนเลิกขอคืนด้วยแค่นั้น
เฮ้ยเคยเห็นไอเซิร์ฟบ้างอ่ะ
ไม่เห็นนานเลยครับ
เออไอเซิร์ฟไปไหนอ่ะ
โดนจับเหรอ
จะโดนจับ
ร่างกายอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับเมื่อ
ใช่
ล่าสุดโดนจับทำอะไรตั้งแต่โรงพยาบาล
เรียกเพื่อนมาเลยเรียกเพื่อนมาเลย
แต่
กำลังเรียกครับพี่เขาอยู่คาสิโนกันพี่
รีบมารีบมาโดนดักนะ
ไอเซิร์ฟอยู่ไหนอ่ะ
ทำไมไม่บอกมันจะกดกัน
ถ้าไปทำไมเป็นตู้บาร์
ผมโดนไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนจับ
เดี๋ยวไปหา
รีบลองไปไหนเนี่ยน้องชาย
ไปหาเซิร์ฟตู้บาร์ดิ
ฮัลโหลว่าไงครับ
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟน่าจะเดือดอ่ะ มันบอกไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนจับมา แล้วรถอยู่ไหนไอ้ตีเบิกรถยังอ่ะ
เบิกสิพี่
น่าจะเดือดกับตำรวจอ่ะ
ลุงฟังเสียงลุงฟังเสียงเด็กคนเมื่อกี้ลุง
เป๊ปมาเป๊ป
อะไรวะ
เสียงแม่งอย่างไอเนี่ยอย่างเหมือนผู้หญิงอะ
ใครอ่ะ
เด็กผู้ชายเมื่อกี้
อ๋อจะไปอยู่กับไอ้มาร์ตินนะ
แบบเสียงมันเหมือนเนี่ยแฟนเก่าไอ้บ๊อบปะลุง
โอ้หลายคนนะดิไอ้เหี้ยจำไม่ค่อยได้ว่ะแฟนเก่ามันอะ
ที่ชื่อโซโซอะไรอะ
อ๋อ
นี่ไงพวกมันเนี่ย
ใช่ใช่
จะคุยกับเซิร์ฟก่อนปะ
คุยกับเซิร์ฟก่อนคุยกับเซิร์ฟก่อน
เวทลงก่อนเวท
ไอ้ปัญญาอ่อนไหนเซิร์ฟ
เกิดอะไรขึ้น
เหี้ยปัญญาอ่อนแล้วครับ
ทำไมวะ
ปัญญาอ่อน มันจับผม40 นาที45 นาที
โอ้ยเหี้ย
ก็หา
มีอาหารปะ
เดี๋ยวผมเล่าเหตุการณ์ให้ฟังอ่ะผมด่าไปชุดใหญ่เลยมันปัญญาอ่อนจริงไอ้เหี้ยเนี่ยไม่นับญาติแม่งละคือผมอ่ะ มันมีหน้าแก๊งหน้าโรงพยาบาลมันตีกันแต่ประมาณกลางถนนแล้วจะถึงฝั่งตรงข้ามแล้ว มันตีกันสูตรขาวสูตรน้ำเงินมันตีกันผมก็เลยวิ่งเข้าไปช่วยใช่ไหมเอามีดไปแทงมันแล้วที่ตำรวจมันก็ยิงลูกซองผมทีนึง ผมก็ล้มพอล้มเสร็จไอ้พวกสูตรขาวไอ้แก๊งสูตรขาวมารุมกระทืบผมก็ยังหัวเราะอยู่เลยผมโอ๊ยไม่เป็นไรครับคุณตำรวจผมไหวครับผมไหวผมไหวครับผมตายผมก็แค่ลุกขึ้นมาใหม่ครับไม่ต้องช่วยผมอะไรเงี้ยผมก็หยอกล้อกับตำรวจคนหนึ่งเล่นใช่ไหม ทีนี้ผมก็เลยเก็บอาวุธแล้วก็เดินออกมาประมาณ5 วิแบบวิ่งออกมาแล้วก็มีตำรวจคนหนึ่งยิงผมแล้วก็สเปียร์ผมแล้วก็จับผมผมก็บอกว่าคุณตำรวจทำแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่าครับ ฟังผมก่อนไหมมันจะไร้สาระเกินมาถ้าจับผมแบบเนี้ยคือตอนนั้นผมก็ยัง happy อยู่เสียงผมก็เล่นๆอ่ะสนุกสนุก แล้วฝั่งตรงข้ามมันก็ยังสนุกกับผมอยู่เลยไอ้พวกแก๊งแดงอ่ะนะ ก็ไม่มีใครที่จะแบบว่ามาร้องมาอะไรตรงนั้นเลย แล้วผมก็โดนจับ มันก็บอกว่าไม่คุยครับไม่คุยครับเดี๋ยวรอไปคุยสอนอครับรอจ่าแรปครับ มันเหมือนแบบว่ามันต้องรอจ่าแรปอย่างเดียวใช่ปะ สักพักผมก็บอกว่าผมก็เงียบผมก็ไม่ได้อะไรต่อหลังจากนั้นผมก็เงียบ แต่ผมก็บอกว่าเอ้ยผมก็เล่นสนุกสนุกนะไม่ได้เป็นอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็คุยกับตำรวจคนนั้นแต่ตำรวจคนนั้นอ่ะเขาก็เงียบเหมือนเขาต้องรอคำสั่ง
ไม่แต่แจมไอ้แรมมันต้องเตือนก่อนครั้งหนึ่งสิเพราะบางคนมันก็ไม่รู้เปล่า
แล้วพอไปถึงสอนอผมก็เลยบอกมันว่า
มันก็ต้องเตือนก่อนหรือเปล่า
มันก็เลยอันนี้มันก็ให้ผมอธิบายตำรวจหัวชมพูมันก็ให้ผมอธิบายผมก็อธิบายว่าเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยเป็นก็ผมอธิบายเหมือนที่ผมอธิบายให้ลุงฟังอ่ะ ใช่ไหมและจ่าแล้วมันก็พูดขึ้นมาว่า ผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ แต่ทะเลาะวิวาทก็คือทะเลาะวิวาทปะวะมันบอกงี้ มันบอกผมแบบนี้นะดอกแรก มันบอกว่าเอ้ยผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะผมไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์เป็นยังไงแต่ทะเลาะวิวาทก็คือทะเลาะวิวาทปะวะ แต่ผมอธิบายมันไปโคตรยาวอ่ะแล้วก็เหตุการณ์เป็นแบบเนี้ย
อ่าฮะแล้วตอนนี้เหลือกี่นาที
เหลือ10 นาทีแต่คือแล้วคือตอนนี้ผมก็เลยบอกมันว่าเอ้ยเหี้ยมึงปัญญาอ่อนเกินป่ะแล้วผมก็เลยแทงมันในสอนอเลยเอาฉลามเนี่ยปักขึ้นมาไล่ลำเลยเพราะว่าตอนนั้นคือผมโมโหละคือมันแบบ ไม่ฟังอ่ะผมก็เลยแทงมันเลยแล้วมันก็บอกผมว่ามันพูดกับผมว่าอะไรป่ะ แทงผมเลยแทงผมเลยดีจะได้ออกกฎ ยึดอาวุธมานั่น มันพูดกับผมแบบนี้นะ คือแบบ แล้วผมก็บอกว่าควยปัญญาอ่อนว่ามามือบ้าอำนาจเกินไปบ้าไอ้สัตว์ผมก็เลยด่ามันเลยบอกควยปัญญาอ่อนไปเกินไปบ้าไอ้เหี้ยมึงคิดว่ามึงเล่นอะไรก็ได้ไงไอ้เหี้ยถืออำนาจแล้วเป็นแบบนี้เหรอไอ้สัตว์ ควยเลยอ่ะผมก็ด่ามันเลยผมก็ด่ามันเละเลยแบบเหี้ยปัญญาอ่อนไอ้สัตว์มันพวกแบบปัญญาอ่อนอ่ะอธิบายไปเป็น10ตอบมาแบบปัญญาอ่อนอ่ะมึงมีสมองว่าผมก็ด่ามันเละเลย
แล้วมันก็บอกว่ายิ้มยิ้มอยู่ใช่ไหม
ไม่ผมด่ามันเละเลยผมนอกเกมละคือแล้วมันก็บอกผมว่า ร้องดิร้องดิก็ร้องดิก็ร้องดิร้องอะไรวะร้องอะไรวะมันพูดกับผมเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะ ร้องอะไรวะ
ไอ้แรปเหรอ
มันบอกร้องอะไรก็ร้องดิก็ร้องดิก็ร้องดิ
เดี๋ยวเจอตำรวจเข้าไปกระทืบมัน
ไอ้เหี้ย
จบกับพวกนี้ค่อยไปกระทืบมัน
ผมก็เลยบอกว่าโอเคไอ้สัตว์ ไม่ว่ากันแล้วมันก็จับผม45 นาทีแล้วคุกมันก็แหกไม่ได้รู้ก็รู้อยู่ แต่ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยมันปัญญาอ่อน
เดี๋ยวไปรอหน้าคุกเดี๋ยวไปรอหน้าคุกไปไปรอหน้าคุก แหกได้มันแหกได้มันแหกได้ เดี๋ยวไปรอหน้าคุก
เหี้ยแรปไงปัญญาอ่อน
ไปกับพี่เจตตี้นะ
บราซิล1-0เต๋
มันดักเลยเลยอะ
ได้กินปะ
ต้องรอดูจ่ายครบหมดนะครับ ไม่มันไม่ได้กินก็บอกอยู่มันแทงโคเอบาซิลโคเอบาซิลโคเอบาซิล
แล้วเมื่อไหร่จะรวยอะอย่างเงี้ย
เอาเรากินค่าน้ำทีละหมื่นสองหมื่น
แล้วพี่ไม่อั้นสักวันหนึ่งอะพี่ทีมเดียวอะ
เออลองเล่นแบบทีมเดียวเด
ทำงานก็จมเลยนะ มันจะรู้
เอาแต่ถ้าได้แต่ถ้ามึงได้มึงก็รวยเลยเด
วัดใจไงพี่
เออวัดใจเนี่ยคู่หน้าเนี่ย
วัดใจได้ไปวัดดิ
คู่หน้า อาเจนกับอะไร
อาเจน
พี่ก็ไม่ได้อะไรนะพี่เสียด้วยซ้ำนะ
มึงก็อาเจนไงมึงเอาอาเจนเด ถ้ามันแทงอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
มันเสมอมันต่ออะไรเท่าไหร่พี่ตี
บราซิลต่อ2นะ
เอ้าก็เสมอพี่ก็ได้กินไหมเหรอ
ก็ได้กินบราซิลไงแต่เสียโคเอไงมันมีคนรองไง
จบใน90ไม่ใช่หรอ
ไอ้แจ๊คกูจ่ายตังค์ไปแล้วอะไรมึงงงอะไรมึงสงสัยละอ่ะมึงพูดดิอ่ะ
ก็จบในถ้าจบใน90ก็0-0ไม่เหรอ
มันเสมออ่ะ0-0 90บราซิลต่อ2ลูกโคเอเชียกินไงเข้าใจไหม เออโคเอได้กินไงเออ แล้วมึงงงอะไร ก็กูจ่ายคนที่แทงโคเอไงแต่กูจ่าย
พี่บดีรู้ใช่ไหมล่ะ
ได้ยิน ไม่มีพี่ก็โดนเมื่อกี้
สวัสดีครับพี่ชายผม
สวัสดีครับ ตังให้มึง
รอนเผลอรอนเผลอ รอนเผลอมาดิ เอออีก500,000นะครับตำรวจเออลืมถามเลยอีก500,000อ่ะ
ต้องถามกับใครอะครับ
หวานหวาน
ไอ้หวานช่ำอ่ะไอ้หวานช่ำอ่ะ
หวานเหรอ
หวานลุงถามว่า500,000อ่ะ
เออว่าถามดิ
เยอะอยู่หน้าคุกเนี่ยฟ้าเต็มเลย
ไม่มาเพื่อมึงตายนะบอกว่าไม่มาเพื่อกูตายนะ
เดี๋ยวขอเชิญเสด็จโจรก่อนนะเดี๋ยว มารับเสด็จโจรอยู่ตอนนี้
เขาจะเต็ดจ่อแล้ว
รับใครมารับใครครับรับไปเซิร์ฟเหรอ
โจรไม่ใช่
เป็นโจรเป็นโจรปล้น
เป็นโจรปล้น
อ๋อ
ใช่
ปล้นไปเอาแบบอะไร
มาทำคดีครับ
ทำคดี
เขามีคนมาแจ้งแล้วหลักฐานมันไอ้นี่ตรงพอดี แบบ
แล้วไหน500,000ผมว่า
ปล้นไม่หยุดอ่ะ หวานบอกเดี๋ยวหวานมาไหมใช่ปะมันบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
หวานเดี๋ยวมาปะ
คดีรถว่างเหรอ
ขอหวาน
พี่อยู่ผมแป๊บนึงนะเข้าน้ำแป๊บ
บอกว่า ที่ให้ไปที่สตอครับ
โอเคพี่
ไอ้เขามาดีได้ปะ
หวานลุงถามมาดีได้เปล่า ลุงถามมาดีได้เปล่าที่หน้าคุกเนี่ย ใช่ใช่
คนกลุ่มใหญ่อยู่นี่ไอ้เหี้ยก็ต้องมาอยู่แล้ว
แล้วเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาครับ
ยังไม่จบครับยังไม่จบ
ให้เอาทั้งหมดนี้ไปสอนอหรือไงล่ะ
อย่าเลยมีอยู่7โต
15 เดือนแล้วครับ
อันนี้ว่ารอรับเสด็จใครอยู่
ขอบคุณครับ
กี่นาทีวะกี่นาทีแล้วตอนนี้กี่นาทีละถึง10ยัง
มันเหลือ4 นาทีพี่เหลือ4 นาทีถามแล้ว
4 นาทีอ่ะ
ใช่ใช่
เฮ้ยมันยืนต้อนรับมันดิมันยืนต้อนรับมันดิมันยืนต้อนรับมันดิมันจะหาได้อารมณ์ดีขึ้นยืนต้อนรับมันดิยืนต้อนรับเลยยืนต้อนรับเลยยืนต้อนรับเลย เผื่อมันจะอารมณ์ดีขึ้น
ตอนดอกไม้เราต้อนรับ
โอเคโอเคโอเค
ยินดีต้อนรับกลับครับ หัวหน้า
ไม่พลเอกเซิร์กพลเอกเซิร์กพลเอกเซิร์ก
ไอ้คนในคุกเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้แจ็ค
คนข้างในพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาหัวหน้า หัวเรือ
หัวเรือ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 
ท่าอะไรนะ
ถ้ากาดพี่ถ้ากาด
เรารับหัวเรือ
นะกาดพี่กาด
GUARD อ่ะพี่
เป็นไอ้นี่ด้วยพี่ตี เป็นซามูอ่ะพี่ซามูอ่ะซามูอ่ะ
ซามูนะผู้ใหญ่เป็นน้าผู้ใหญ่
โคตรเท่อะใส่สูทไม่มีรองเท้าไอ้เหี้ยโคตรเท่
นั่งรับน้าผู้ใหญ่ก่อนนะเฮียน้าผู้ใหญ่เขาไปทำคดีมา คดีเขาอุกอาจ
จะทำแจ็คไอ้สัตว์
กระดาษเก่าอันนี้ไงเฮ้ย น้าผู้ใหญ่ครับมานี่ก่อนน้าผู้ใหญ่ น้าผู้ใหญ่ มาเดินตรงนี้ครับมาเดินตรงนี้เดินตรงนี้ครับน้าผู้ใหญ่ อันนี้ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับกลับครับ
ลุงว่าไงลุงสวัสดีครับผมพลเอกเซิร์ก
เงินน่ะเงินน่ะ
เรียบร้อยครับทางเรา
อันนี้เป็นคดีปล้นนะครับ ที่เดี๋ยว
ใครเรียกกูอะ
ผมเนี่ย
นี่ครับ
ว่าไง
เงินเนี่ยตามสัญญา
อ๋อไหนอะ
ลุงเลขอะไร
6868ครับ
ลุงขอเสื้อได้ไหมอย่างน้อยให้เสื้อผมได้ไหม
เสื้อไหน
เสื้อลุงอ่ะ
เอาตัวไหน
ก็เสื้อลุงอ่ะเสื้อลุงอย่างน้อย
เดี๋ยวหาให้มึงทิ้งเบอร์ไอ้แรปเลยก็ได้ทิ้งที่อยู่ไว้ให้แรปเดี๋ยวหาให้ตัวหนึ่ง
ทิ้งที่อยู่
หมายถึงเสื้อไหน
เสื้อลุงอ่ะเสื้อลุงอ่ะ
เดี๋ยวหาให้
ไม่ใช่หมายถึงว่าเสื้อในเนี้ยในนี้
อ๋อเดี๋ยวหาให้6868
ไว้ขอฟรีเนี่ย
เดี๋ยวหาให้กูเก็บไว้หมดเลย
เลขอะไร
686868เฮ้ย1-1แล้วว่ะเฮียลูกโทษว่ะไอ้สัตว์เฮียของครับ เดี๋ยวเอามาให้เสื้อลูกแม็กนะ เดี๋ยวหาซื้อให้ ไอ้ตี1-1แล้วได้ลูกโทษแล้ว
ลูกโทษบราซิลชนะอยู่แล้ว
ไม่กูว่าโครเอเชีย
ไม่บราซิลมันเข้าชิง
เดี๋ยวพันกูไหมเอาปะเอาปะ
เขาเอาไหม
อ่ะมาแสนหนึ่งแสนหนึ่ง
มา
โอเค
มาอ่ะโอเค
โครเอเชียกิน
บราซิลกินนิ่ม
รถป้ายทะเบียนอะไรวะ
คิดผมหน่อยได้ไหม
วันช่
ไอ้เพื่อนกระชาก
ำมันลุงไม่รู้จักชื่อช่อง TikTok ช่องหนึ่งหรอ ที่เขามาจากนักเดินทางการเวลาเขามาจากปี 2026 อ่ะ
นะ
เขาบอกแล้วว่าฝรั่งเศสเข้าชิงกับไอ้นี่เข้าชิงกับบราซิล
โอเค
แล้วอ่ะฝรั่งเศสอ่ะแพ้
โอเค แล้วถ้าโครเอเชียชนะแสดงว่าเขามั่วแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าแสดงว่าไอ้นั่นน่ะมั่วแต่คนดูมันอ่ะ ไปเกือบแบบ50 ล้านคนเลยนะ50 ล้านวิวเลยนะ
ไม่ทำไมเขาถ้าเขาย้อนเวลามาเขาก็รวยเลยเด็ใช่ปะงั้นเขาก็รู้ทุกคู่เดี๋ยวว่าใครจะชนะ
ใช่ใช่เขารู้หมด
เหี้ย